นะฮะตั้งแต่ท่านนายอำเภอคณะเนี่ย มันมีความหวังนะ ว่าอยากได้อะอยากได้ที่หนึ่งอะ ตอนนี้ผมให้ที่หนึ่งนะ ตอนนี้ให้ที่หนึ่งนะฮะ เพราะว่าท่านมา ผมเพิ่งมาหมู่บ้านนี้ตำบลนี้เป็นตำบลแรกนะครับสำหรับวันนี้แต่ยังมีอีกสองตำบลสองหมู่บ้านที่เข้าชิงเหมือนกันนะฮะ อย่างไรก็ตามฮะเดินลงรถมาเนี่ยให้คะแนนเต็มร้อยอยู่แล้วฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เต็มร้อย แต่ว่าอะไรที่มันขวางหูขวางตาขัดตาขัดใจเนี่ยจะตัดคะแนนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขัน ผมต้องหาเรื่องตัดคะแนนท่านจนได้แหละวันนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ท่านทำอะไรผมขัดใจผมนิดเดียวอะ ผมก็ตัดคะแนนไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่สามารถคัดกรองคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่
เป็นจุดระดับจังหวัด โดยท่านประธานและท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติในวันนี้สำหรับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับหมู่บ้านตกแปด โดยกลไกในการขับเคลื่อนหมู่บ้านและตำบล ประกอบด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น องค์กรเครือข่ายชุมชนตำบล
บางทีก็ไม่ต้องตอบคำถามก็ได้แต่ว่าอยากอยากฟังเหมือนกันเพราะว่ามันมันมีความสำคัญนะเขาน้องเข้าใจผมพูดชัดไหม
ค่ะ ค่ะ
คือถามเนี่ยอยากรู้ว่าเอ้ยเราจะถ่ายทอดยังไงให้ลูกหลานของเราเห็นความสำคัญ ในอาชีพที่พวกเราเนี่ยรุ่นนี้รักษาไว้ต่อไปที่น้องลุกขึ้นมาเนี่ยโอเคอันนี้ต้องชื่นชมนะครับแต่ว่ามันมีอย่างนี้
ค่ะ
จะทำยังไงให้มีแบบนี้เยอะๆ
ค่ะ
เพราะอย่างเงี้ยมีร้อยคนอันนี้มีอยู่สองสามคนมันเอาไม่ไม่พอไง
เรา
เข้าใจนะ
ค่ะหนูก็อาจจะเป็น
องุ่นนี่องุ่นนี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถผ่านไปโชว์ให้ค่ะ
นี่หยวก
ค่ะต้นมี เพราะว่าข่าวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ขายแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว เริ่มเปิดแล้ว ครับขอบคุณครับ นี่ของอันนี้อันนี้พอเปิดก็ขายให้ปกติครับ
เป็นหัตถกรรมของชนเผ่า